เธอมาทำกระทงไปลอยคืนนี้กัน อ่ะเขาเตรียมไม้แล้ว
ต้องทำอีกแล้ว มา มาทำด้วยกัน
ไป
ได้ดอกอันนี้มาสวยมาก แล้วก็ธูปเทียน แล้วก็ใส่ลงไปเลยนี่เป็นพุ่ม แล้วก็ปักอันนี้ลงไป ตรงกลางเลยเนาะ
ใช่
นี่ <laughs> กระทงของเราเสร็จแล้ว สวยไหมทุกคน นี่ พร้อมไปลอยแล้วจ้า